เป็นหนึ่งในโครงการ Smart City นะครับที่เป็น
ครับ
หนึ่งในโครงการเร่งด่วนของท่านผู้ว่าราชการจังหวัด1ใน8ของโครงการเร่งด่วน
อา 8บวก 13 1ใน 8บวก13
ที่จะต้อง ใช่1ใน 8นะอันนี้1ใน8เลยก็คือ8นี่เป็นระยะเร่งด่วน
ครับ
ส่วน13 เป็นระยะยาว
อืม ครับ
แต่การทำ Smart City เป็นระยะเร่งด่วนแต่ไอการทำ Smart City ทั้งโครงการเลยทั้งจะให้จังหวัดนครราชสีมาเราเป็น Smart City เลยเนี่ย มันกว้างมาก มันเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของSmart
อืม
Environment Smart Traffic Smart อะไรต่างๆพวกนี้มันเยอะแยะมากมายแต่ว่าการเป็น
ครับ
cashless society ก็เป็นหนึ่งใน part ของการเป็น Smart City เพราะฉะนั้น แล้วมันสามารถเริ่มได้เลยแล้วก็เป็นประโยชน์แล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ทันทีเพราะว่าตอนนี้ไม่ว่าจะประชาชนทั่วไปหรือว่าผู้ประกอบการร้านค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้สมาร์ทโฟนเป็น ใช่ไหมครับสามารถที่จะ
อืมใช่ครับ
ใช้สมาร์ทโฟนในการชำระในการจ่ายในการรับเงินต่างๆพวกนี้ได้เพราะฉะนั้นก็ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดร่วมกับทาง มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีนะครับก็ได้จัดโครงการ Korat Cashless Society ขึ้นมานะครับก็ได้มีการไปเปิดตัว Kick Off กันที่ เซฟวันนะครับโดยที่เขาบอกว่าตลาดเซฟวันเนี่ยก็จะ เป็น รับเป็น cashless society ซะส่วนใหญ่เขาบอกเนี้ยจะบอกว่าไม่รับเงินสดเลยก็กลัวว่าจะไม่มีกลัวว่าจะไม่มีคนมาเดิน
อืมครับ
<laughs> เพราะว่าก็ยังมีรับเงินสดแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นการชำระด้วยผ่านโดยระบบนะครับผ่านระบบผ่าน cashless ต่างๆพวกนี้ซึ่งแต่ละร้านค้าก็จะมี QR code ของแต่ละร้านในการรับเงินอยู่ นะครับแล้วก็ผู้ประกอบการประชาชนทั่วไปในการที่จะไปจับจ่ายใช้สอยก็จะต้องใช้
อืม
โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเนี่ยในการจ่ายเงินต่างๆซึ่งก็เป็นการ kick off ที่ดีเป็นการเริ่มต้นที่ดีของโครงการ Smart City ของจังหวัดนครราชสีมาของเราครับ
อ๋อเนี่ยครับมีคนมาร่วมเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งเอกชนแล้วก็ราชการครับ
ใช่ เยอะเยอะ ฮะใช่ครับมีทั้งหัวหน้าส่วนราชการและก็เอกชนต่างๆเข้าไปร่วมกิจกรรมในวันนี้แล้วที่สำคัญก็คือได้รับความอนุเคราะห์จากทางตลาดเซฟวัน โดยคุณรัตนชัยสราธิวัฒน์ภัยนะครับผู้จัดการตลาดเซฟวันเนี่ยท่านให้ความอนุเคราะห์ในการที่จะให้
ครับ อืม
พ่อค้าแม่ค้าที่ขายของอยู่เนี่ยต้องมี QR code ติดไว้ในร้านเลยนะถ้าเขาจะจ่ายด้วย เป็นระบบ cashless ก็ต้องมีพร้อมที่จะให้บริการเขานะครับวันนั้นก็มีธนาคารกรุงไทยครับไปให้บริการ
อ๋อมาร่วมด้วยครับ
ในการที่จะจัดทำเรื่องของ QR code ต่างๆพวกนี้สำหรับผู้ประกอบการด้วยนะ
ครับ ก็ถือว่าเหมาะนะครับกับช่วงที่มีโรคระบาดตอนนี้ด้วยครับพี่ตู่ตอนนี้
ครับ อืมๆใช่ๆมันได้หลายอย่างนะ
ไปไหนมาไหน ใช่ครับ
อืม
ไปไหนมาไหนก็จริงๆแล้วเราไม่ควรจะพกเงินสดตอนนี้นะครับเพราะว่ามันเชื้อโรคอาจจะติดตามเงินตามธนบัตรไปได้ก็
อืม แล้วมันยังเป็นในเรื่องความปลอดภัยด้วยนะน้องเฟิร์ส
ใช้เป็น cashless ดีกว่า อาใช่ครับ
อีกมุมหนึ่งคือเรื่องความปลอดภัยด้วยนะใช่ไหมก็คือไม่ต้องมีเงินสดติดตัวอืมใช่
ไม่ต้องพกเงินเยอะๆใช่ครับสะดวกสบายนะครับก็ลองดูครับเห็นว่าน่าจะมีแคมเปญ เรื่องของการจับฉลากคนที่สแกนอะไรด้วยใช่ไหมครับ
อ๋อมีใช่ๆๆลืมคุยให้ฟังว่าเขามีนะครับเป็นคือหมายถึงว่าในตลาดเขาเนี่ยก็จะมีการรวบรวมข้อมูล
อืม
นะครับในการใช้
ครับ
cashless ตัวเนี้ยนะครับถ้าใคร รูดบัตรเอ๊ยไม่ใช่รูดบัตรการใช้โอนเงินด้วย cashless
สแกนจ่ายครับ
ทั้งผู้ใช้และร้านค้า นะครับรับแล้วก็จะส่งสลิปตัวเนี้ยเข้ามาอยู่ในกล่อง
อ๋อ
เขาเรียกว่ากล่องชิงโชคอะแหละ
อืม
นะครับส่งสลิปเข้ามาส่งสลิปเข้ามาเป็น
ครับ
e-slip นะครับ ส่งเข้ามาแล้วก็เขาจะมีการจับรางวัลทุกอาทิตย์
อืม
นะครับแล้วก็จะรางวัลใหญ่ก็จะเป็นเดือนหนึ่งก็จะจับรางวัล
โอ้ อ๋อครับ
ใหญ่รายเดือนซึ่งเห็นว่ารางวัลใหญ่ก็จะเป็น iPhone นะ
โอ้น่าสนใจเลยครับ
โทรศัพท์ iPhone เลยใช่ๆ นะครับซึ่งก็ต้องคอยติดตามลองไปสอบถามข้อมูลดูครับหรือว่าลองเปิดผมว่าลองเปิดไปที่เว็บไซต์ของ
อาถ้า
Cashless Society โคราชก็ได้
ตลาดเซฟวันแค่ อาครับ